อย่างสมมุติว่าอย่าง ชาตินี้เกิดมาเป็นคนจน
อือฮึ
เพราะชาติกรรมเก่าจากชาติที่แล้วอะไรแบบนี้ มีเหตุปัจจัยมา
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ คนจะเป็นพระมหาศาลกษัตริย์มหาศาลข้าบดีมหาศาลผู้เจ้าให้ทำอะไร นะ ให้ทำศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาให้มาก นะ เธออธิษฐานจิตนะตั้งจิตเจริญจิตนั้นเนี่ย นั่นคือเขาสั่งสมความดีมาก กระทำศีลห้ามากกระทำสมาธิ สั่งสมสุตตะเขาก็ได้ผลนะ ตามที่เขาปรารถนาได้ปรารถนาแล้วมันก็เป็นไปนะ
ชาตินี้ที่คนที่เขามีทุกข์กันชาตินี้เพราะว่ากรรมเก่าของเขาแต่ชาติที่แล้วที่เขาสะสมมาเหรอคะ
อย่างเดียวเหรอ ที่ถามนี่หมายถึงคิดว่าอย่างเดียวเท่านั้นหรือเปล่า
เพราะ
ถ้าอย่างเดียวก็ไม่ใช่ นะ เพราะพระเจ้าบอกถ้าคิดว่าสิ่งที่เราเจอทั้งหมดเป็นเพราะกรรมเก่าอย่างเดียวก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอีก แต่ผลจากร่างกายเนี้ยเป็นกรรมเก่า พระเจ้าบอกตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เธอได้ณวันนี้คือกรรมเก่า เพราะช่วงก่อนตายที่โยมตายผ่านมาชาติที่แล้วเนี่ย จิตสุดท้ายไปก่ออารมณ์ใดล่ะนั่นน่ะเจตนานะอันเก่าละ มันเป็นตัวส่งผลให้เราได้อัตภาพณวันนี้ไง ใช่ไหมพระเจ้าจึงบอกกายเนี้ยไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งมิใช่ของบุคคลอื่น กรรมเก่าคือกายนี้อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นกายมันได้มาจากอะไรล่ะ อยู่ๆมันจะมาพบมนุษย์เนี่ยมันมาจากอะไรใช่ไหม วิญญาณไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใด อารมณ์นั้นเป็นกุศลหรืออกุศล นะเป็นกุศลที่เป็นระดับไหนมากหรือน้อย อย่างนี้ ถ้าจิตโยมไปตั้งอยู่ในกุศล ที่เป็นปฐมฌานโยมก็ได้พรหมกายิกานังเทวานัง นะ พอโยมไปเป็นพรหมกายิกาอ้าว ร่างกายตัวนี้มาจากไหนอ๋อก็โน่นนะกรรมเก่าอ่ะ ฉันได้ปฐมฌานก่อนตาย อย่างเนี้ย
แล้วทำไม บางท่านบางคนเกิดมาชาตินี้มีทุกข์นักบางคนก็
อือฮึ
เกิดมาเป็นภรรยาน้อยเกิดมาเป็นภรรยาหลวง
อือฮึ
หรือว่าเกิดเป็นผู้ชายที่ มีปัญหาเยอะๆอันนี้เป็นจากกรรมเก่าอะไรของเขา
อือฮึ มีทั้งเก่าทั้งใหม่ นะ ชีวิตณปัจจุบันไม่ใช่เก่าอย่างเดียวไม่ใช่ใหม่อย่างเดียว นวกรรมกรรมใหม่ นะ ปุราณกรรมกรรมเก่า กรรมใหม่เกิดจากอะไรพระองค์บอกผัสสะผัสสะหรือสัมผัสณปัจจุบันเนี่ยคือกรรมใหม่ นะ ของเก่าก็มีของใหม่ของใหม่สร้างไม่ได้เหรอได้ ภาษาวันนี้เห็นดอกไม้สวยชอบไหมชอบนี่กรรมเกิดแล้วเนี่ย นะได้ยินเสียงเพลงเพราะชอบไหมอ่ะชอบเกิดนี่กรรมใหม่เกิดแล้วเนี่ย นะ แต่ถ้าโยมเคยฝึกมาดีโยมตากระทบรูปแล้วก็ปล่อยวาง วางอุเบกขาหูกระทบเสียงปล่อยวางนี่กรรมใหม่ นะเพราะของเก่าสร้างมาอย่างนี้ หรือได้ยินได้ฟังธรรมในปัจจุบันปุ๊บอ๋อ พระเจ้าให้วางอุเบกขา นะ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ เราก็ฝึก ตากระทบรูปหูกระทบเสียงปุ๊บวางวางวาง นี่กรรมใหม่เกิดขึ้นแล้ว นะ ดังนั้นคนเราพัฒนาได้ ถ้าคิดว่าทุกอย่างเกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวพระเจ้าบอกอริยมรรคมีองค์8เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก คนจะหลุดพ้นไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างเป็นไปจากอดีตทั้งสิ้น ดังนั้นการกระทำในปัจจุบันจะมีผลอะไร นะ กรรมไม่ดำไม่ขาวก็จะไม่บังเกิดขึ้น การประพฤติพรหมจรรย์จะมีขึ้นไม่ได้ นะ องคุลิมาน ก็คงเป็นองคุลิมานเหมือนเดิม จะมาเป็นพระอรหันต์ก็คงไม่ได้ เพราะคิดว่า กรรมเก่าอย่างเดียวเท่านั้น นะ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะ และการจะได้มาซึ่ง อะไรเนี่ย ว่าใครทำอะไรมาเนี่ยผู้เจ้าเท่านั้นจะเป็นผู้ทราบ นะ แล้วก็จะแจกแจงเอาไว้ส่วนใดที่พระองค์ไม่ได้แจกแจงเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องไปรู้นะมันละเอียดเกิน อย่างการได้มาซึ่งลักษณะของมหาบุรุษ32ประการเนี่ยผู้เจ้าก็จะบอกไว้ ว่าอย่างการได้ที่พระองค์ได้ตางาม มีตาดุจตาวัว ในตาสีเขียวอย่างนี้ พระองค์ก็บอกว่าเพราะกรรมที่พระองค์เคยทำ นะ เป็นผู้ที่ไม่ ถลึงตา นะไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่น ตายไปปุ๊บตรงนี้จะส่งผลให้เป็นผู้มีตางาม ซึ่งพระเจ้าบอกว่าสมณพราหมณ์เนี่ย บางเหล่าเนี่ยจะพอทราบได้ว่าลักษณะมหาบุรุษเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่จะไม่ทราบว่าทำกรรมอย่างไรจึงจะได้มาซึ่งลักษณะนั้น มันเป็นเรื่องยากไง นั้นวิบากของกรรมเนี่ยว่าทำอะไรมาแล้วได้อะไรเนี่ยผู้เจ้าจัดเป็นอจินไตย สี่อย่างนะวิสัยของพระพุทธเจ้าวิสัยผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลก เป็นสิ่งที่คนเข้าไปคิดแล้วจะเกิดความวิปลาส โยมดูพวกสแกนกรรมเรื่อยๆเนี่ยอีกหน่อยเดี๋ยวก็วิปลาส มันจะปรุงแต่งจนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมมันจะคิดเยอะฟุ้งซ่าน นะ
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ในเรื่องของวิปลาสหรือคนวิกลจริตอะค่ะหลงเคยเห็นในกรณีของเขา เขายัง ฝนตกเขายังรู้จักหลบฝนหนาวเขายังรู้จักห่มผ้าในกรณีลักษณะอย่างนี้ค่ะคือเขารู้โดยธรรมชาติหรือใช้สัญญาหรืออนุสัยความเคยชินที่เขาเคยได้รับมา
มันอยู่ที่มากน้อยอันนี้ไม่มีจำกัดไม่มีประมาณหรอก
ค่ะ
มันวิปลาสมากน้อยขนาดไหนล่ะ นะในความวิปลาสหรือคนที่เป็นบ้าเนี่ยพระเจ้าสอนไม่ได้นะ ดังนั้นเป็นโอกาสที่ไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ได้นะ พระเจ้าจึงบอกว่าถ้าเธอเกิดมาเป็นมนุษย์เจออรหันตสัมมาสัมพุทธะสัมมาสัมพุทธะบอกสอนแต่วิปลาสก็ไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ ที่หลัก8ประการของ การไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ถ้าไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉาน เกิดไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ใช่ฐานะที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์
นอกจากว่าสัตว์นั้นก็คือเขายังมีสัญญาและใจในบางส่วนก็คือยังพอ มีผู้ไปกล่าวธรรมกับเขาได้ถ้าเขายังพอฟังได้ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เหมือนกัน
นะฮะ ใช่ ใช่ อ่าฮะศาสดาจึงบอกว่าพระองค์สอนได้เฉพาะสัตว์ผู้มีสัญญาและใจ
เจ้าค่ะ
โยมลองดูว่าคนที่สัญญาวิปลาสหรือว่ามีสัญญาและใจเนี่ย นะ ไม่ใช่ว่าคนบ้าอย่างเดียวนะ คนที่ทำสมาธิได้ถึง ขั้นที่ละสัญญาได้พวกนี้ก็สอนไม่ได้นะ พวกได้สมาธิขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธ พระเจ้าก็ไม่สอนอีกเหมือนกัน พระองค์บอกว่าพวกเนี้ยต้องออกจากสมาธิเข้าสมาธิไปใหม่ออกมาแล้วเข้าไปใหม่แล้วจะกล่าวว่าอะไรเป็นอะไรได้เองโดยชอบตัวเขาเนี่ยจะต้องคิดเองได้ นะซึ่งมีทั้งคิดได้และคิดไม่ได้นะถ้าคิดไม่ได้ก็จะกลับมาเกิดเป็นเทพผู้มีฤทธิ์ทางใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคิดได้เห็นเกิดดับเห็นอริยสัจก็จะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ นะ ดังนั้นสองกลุ่มนี้พระเจ้าก็จะไม่สอนอีกเหมือนกัน นะ เนี่ยเราจะเห็นในความไม่ขัดแย้งกันของคำศาสดา นะ ในเรื่องของกรรมเนี่ยโยมต้องไปอ่านพระสูตรเรื่องกรรม6อย่างที่พระเจ้าบอกบุคคลควรทราบ คือหนึ่งรู้ว่ากรรมคืออะไร นะเหตุเกิดของกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมความดับแห่งกรรมวิบากแห่งกรรม และวิธีเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นี่พระสูตรหนึ่งอีกพระสูตรต้องรู้ว่ากรรม4อย่างคืออะไรกรรมดำมีวิบากดำกรรมขาวมีวิบากขาวกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวและกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ต้องไปดูพระสูตรที่พระองค์เปรียบกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช นะ ความสดในเมล็ดพืชนะยางในพืชเนี่ยนะ เป็นตัวทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมา โยมต้องไปดูพระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับวิญญาณฐิติสี่อย่าง นะ มันจะโยงกันหมด นะ จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องกรรมได้ดีขึ้น ในหนังสือแก้กรรมต้องอ่านบ่อยๆหนังสือแก้กรรมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ต้องอ่านทวนหลายๆรอบนะ แต่ถ้าเข้าใจแล้วนี่ก็กระจ่างเลย นะ แล้วก็จะโยงใยกันได้หมดนะแล้วทีนี้จะอ่านคำพุทธเจ้าเนี่ยเข้าใจอีกหลายเรื่องมากนะ อย่างอันแรกเรื่อง6อย่างที่ควรทราบเนี่ยพุทธเจ้าบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ ตัวเจตนาเนี่ยนะ คือตัวกรรมนะ ทีนี้ไอ้ข้อแรกเนี่ยเราก็ผิดกันเยอะแยะแล้วเราก็จะไปพูดกันว่ากรรมไม่เจตนานะ ซึ่งพุทธเจ้าจะไม่เคยตรัสเรื่องกรรมไม่เจตนาเพราะมันไม่ใช่กรรมนะ พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ บุคคลเมื่อเจตนาแล้วย่อมกระทำกรรมซึ่งกายซึ่งวาจาด้วยใจนะ อย่างที่สองเนี่ยบอกเหตุเกิดของกรรมเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ นะ ผัสสะหรือสัมผัสเนี่ยเป็นเหตุเกิดของกรรม ทีนี้ผัสสะมีกี่ทางอ่ะ6ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดังนั้นตาเป็นเหตุเกิดของกรรม หูกระทบเสียงเป็นเหตุเกิดของกรรม จมูกดมกลิ่นเป็นเหตุเกิดของกรรมลิ้นลิ้มรสเป็นเหตุเกิดของกรรมสัมผัสทางกาย นะเป็นเหตุเกิดของกรรม สัมผัสทางใจก็เป็นเหตุเกิดของกรรม เหตุเกิดของกรรมมีเยอะมากเลย เห็นนะ ความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี เรียกว่าเวมตตาความมีประมาณต่างๆของกรรม ความดับของกรรมกรรมนิโรธนะมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ผัสสะหรือสัมผัสเนี่ยเป็นความดับของกรรม นะ วิบากของกรรมผู้เจ้าบอกมี3ระดับวิบากในปัจจุบันเวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีก นี่คือวิบากของกรรมที่เราควรทราบส่วนวิบากของกรรมว่าใครทำอะไรแล้วจะได้อะไรอันนั้นกลุ่มอจินไตยละ นะ อีกอันอย่างที่6ก็คือ การเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมพระองค์ก็จะบอกว่า อริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐ นี้นั่นเอง คือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งกรรม นะ นี่คือ6อย่างที่ควรทราบ นิยมไปดูเหตุเกิดของกรรมเนี่ยคือผัสสะ ผัสสะตั้งแต่เช้าถึงเวลาเนี้ยมีใครนับได้มั่ง ได้ผัสสะอะไรไปกี่ครั้งแล้ว มีใครนับจำนวนผัสสะได้บ้างเนี่ย ตั้งแต่เช้าเราเห็นเราได้กลิ่นเราได้ยินเดี๋ยวนึกทางใจนะเดี๋ยวสัมผัสทางกาย นะ โอ้โห มันนับไหวไหมเนี่ย มันเร็วมากนะ นี่เอาแค่วันเดียวนะ แล้วโยมคิดว่าคนมันจะสแกนกรรมได้ไหมเนี่ย มันจะมีอะไรที่ไปสแกนทุกผัสสะทุกวันทุกวินาทีได้ไม่มี พระเจ้าจึงตรัสในมิคสาลาสูตรนะบอกเพราะกระแสแห่งกรรมนะย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต นะ ผัสสะแต่ละผัสสะเนี่ยมากระทบโยมเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งกี่แสนกี่ล้านครั้ง นะ ใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต นะ เพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ตถาคตหรือเก่งเท่าตถาคตนะ ทีนี้ใครจะเก่งเท่าตถาคตนะโยมนะก็นอกจากผู้เจ้าที่ล่วงไปแล้วในอดีตหรือผู้เจ้าที่ยังมาไม่ถึง หรือใกล้เคียงก็พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ใช่ไหม นอกนั้นก็ไม่มี เพราะว่าสาวกกับผู้เจ้าเนี่ยความสามารถห่างชั้นกันไกลมาก ดังนั้นเพราะความไม่รู้พุทธวจนะเหล่านี้เนี่ย นะ บุคคลทั้งหลายก็เลยพลัดหลงไปตามมิจฉาทิฏฐิคิดว่าโอ้เราคงจะสแกนกรรมได้เราคงจะรู้ล่วงรู้กรรม นั้นอันนี้ได้เนี่ยนะ ซึ่งมันจะอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนนะ
ก็ที่ดูในโทรทัศน์ที่เขาสแกนกรรมที่ว่า ไปฆ่าสัตว์ แล้วก็ตัวเองก็โดนฆ่าเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ มันใช่ใช่ไหมคะ
อันนี้จังนะโยมอันนี้จัง
ถูกต้องไหมคะ
ขนาดญาณอย่างรู้ อดีต ญาณอย่างรู้ อนาคตว่าสัตว์เนี่ยทำกรรมอย่างนี้แล้วไปได้อย่างนี้ นะ ก็ยังไม่แน่นอนเลย ขนาดในครั้งพุทธกาลมีพระอรหันต์ที่ นะ ไปพยากรณ์จิตตหติสารีบุตรนะพระอีกรูปหนึ่งพระรูปหนึ่งไปพยากรณ์พระอีกรูปหนึ่ง นะ ก็ มีญาณอย่างรู้แค่นั้นว่าพระรูปเนี้ยจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในอนาคต แต่มันไม่สุดนะ พระเจ้าก็มาพยากรณ์แก้ไขอีกทีหนึ่งนะ พระศาสดาจึงบอกว่าญาณอย่างรู้ของตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง ดังนั้นถ้าพระองค์ยืนยันพระองค์ผู้เดียวเป็นหนึ่งไม่มีสองที่เหลือเนี่ยอนิจจังทั้งหมดเลย เราก็เทียบเคียงตรรกะได้ นะ แล้วผู้ที่จะมีจิตสงบเย็นณภายในเนี่ย นะ ถ้ายังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสี ยังทัดทรงมาลาของหอมนะยังใช้เงินและทองนะ เขาจะทำได้ไหมนี่นะ ผู้เจ้าถาม นะ บุคคลคนหนึ่ง ว่าเธอเคยเห็นไหมว่าถ้าคนที่ยังมีอย่างนี้อยู่เนี่ยแล้วจะได้ความสงบเย็นณภายในของจิตเขาบอกเขาไม่เคยเห็นผู้เจ้าบอกพระองค์ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะ